อ่ะทำอะไรอีกวันเนี้ย
อ้าวให้อาหารปลาไง
ให้อาหารปลาอีกแล้ว
ดู
ปลามันก็ยังไม่เข็ดกันเนาะ
เงียบกิ๊บ
<laughs> ปกตินะถ้าเลี้ยงมันบ่อยๆอ่ะ
มา
มันก็จะมาไง
มาเยอะๆ
ใช่เหมือนที่วัดเห็นไหมที่เขาเลี้ยงแล้วปลามันก็บุบบุบบุบมากันเยอะๆไง
อันนี้มันกินใต้น้ำ
อ๋อ
เขาเรียกเหมือนว่ารักไก่อ่ะ
อ๋ออันนี้อยู่กับช่องอะไรครับ
ช่องจะทำเมื่อกี้มันพี่คะตึกไปใต้เยอะมากครับ
<laughs>
ใต้ปลาชินเออ
ปลาอะไรนะ
ปลาตั้งเยอะแยะเลย
ปลาอะไรอะ
ไม่รู้อะ
แล้ว บ้องตานี่ไปโดนอะไรมาครับ
ก็ทนเสียง
<laughs> ชนเตียงแล้วทำยังไงถึงชนเตียงอะครับ
ก็วิ่ง กระโดดวิ่งหนีแม่
อ๋อวิ่งกระโดดวิ่งหนีแม่ก็ชนเตียงเลย
ทนเรียก
กี่วันกี่
เรียกเลย
กี่วันหายกี่วันหาย
ห้าวัน
อ๋อห้าวันถึงจะหายเหรอ
ใช่ ดูเลือดตัดไหลมาหาลูกกระตาเลย
ไหนเลือดไหลมาหาลูกตาให้ผู้ชมดูดิ หันหันตาไปทางโน้นเนี่ยต้องเลือกตาไปทางโน้นโอ้โหโอ้โห
อืม
เลือดไหลมาหาลูกตาเลยเหรอ <laughs> เลือด
เลือดไหลมาหาลูกตาเลย
เนี่ยฮะ
ปลาเยอะมาก
ฮะ
ปลาเยอะมาก
เขาได้ปลาบึกได้ปลาตะเพียนเอ้ยได้ปลาชวสวายอะไรกันแล้วเราไม่เห็นได้อะไรเลย ได้แต่ปลาอะไรนะ
เรารอปลาฉลาม
ปลาฉลามมันจะหนีน้ำทะเลขึ้นมาเหรอ
อ้าวน้ำท่วมปลามันไปได้ทั่วแหละ
อ๋อ
น้ำขึ้นน่ะ นี่
ทอดไปทอดมาเผื่อได้จระเข้
โอ้ ตัวใครตัวมันแล้วจระเข้
เอาถ้าทอดเจอจระเข้ขึ้นมานี่เราดังเลยนะ
ฮะ
เราดังเลย
เราดังเลยเหรอ
ดังเลยต้องลองให้มันงับดูด้วยว่ามันจระเข้จริงจระเข้ปลอม นะบิ๊กซีก็ไม่ได้นอนบ้านสักทีนะนู่นบ้านบิ๊กซีเห็นแต่หลังคา
น้ำน้ำน้ำกำลังลง
น้ำมันขึ้นขึ้นลงลงนะทุกคน
ก็ไปลำบากกรุงเทพแล้วคราวนี้
ใช่กรุงเทพน้ำท่วม
กรุงเทพน้ำ
ไม่น่าจะใช่กรุงเทพอ่ะน่าจะทาง
น้ำขึ้นกุ
อยุธยานี่ก็ได้มั้ย
น้ำขึ้นกรุงเทพเคยเห็นไหมน้ำขึ้น
น้ำขึ้นกรุงเทพ
เออ
เออน้ำขึ้นกรุงเทพ ไป
ไปดิ
น้องตันวิ่งหนีใครมา
วิ่งหนียายจ๋า
ยายจ๋าทำไมอ่ะ
ยายจ๋าดีก็น้องกัดจับตัวตัวอะไรไม่ รู้
เพี้ยเพี้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เนี่ยเนี่ย
กลัวไหม
กลัวไหม
ไอไอไอปลานุ่มๆอ่ะ
กลัวไหมยายจ๋าถามกลัวไหม
ไม่กลัว
เอาไม่กลัวเลย เดินไปดิ
เฮ้ย
กลัวหรือไม่กลัว
กลัวกลัวกลัว
ไงต้องขอโทษยายก่อน
ขอโทษยาครับ เมื่อกี้ตัดตับพุงไอ้นี่ไม่ได้หมาไอตัวอะไรไม่รู้อะ
เดี๋ยวให้ผู้ชมดูตาดีๆก่อนโอ้นี่ไง โอ้น้องในตัดอะไรนะ
น้องในตาถอยครับ
น้องในตัดทอย
วันนี้ น้องตาจะขุดหลุมให้มีปลาพุ่งออกมาตรงนี้ให้เยอะๆเลย
ใช่เหรออย่าไปอยู่ตรงริม
ก็เราคาดว่าปลานะ จะลักไก่กินเหยื่ออยู่ใต้น้ำเราก็เลยหว่านเลยครับ
มันปลาอะไรมันจะคาบเหยื่อลงไปกินใต้น้ำอ่ะ
อ้าวปลาเหี้ยไง
ก็ปลาตัวใหญ่ไงว้าว ว้าว ว้าว
โอ
อืม้ไง
What is that?
อะไรนะ
Oh my god, what is it?
อะไร
Wow.
ภาษาอะไร
เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
เดี๋ยว
น้องตัดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิ
ภาษาอะไร
Oh my god, what is that?
เออ
ภาษาอะไรอะลูก
จ้าครับ
ครับ
ภาษาอะไร
จนปุ๊บ แหกลางเลย
เขาเรียกว่าเหบาน
ปาน
แห่กลางเลยโยนปุ๊บแห่กลางเลย
โอ้ เงียบกิ๊บเลย
เงียบกิ๊บเลย
เออ
โอ้ย
ไม่เคยช้างบ้าง
ไม่เงียบยังไงดูชายแห่เนี่ยมันยังอยู่บนบกอยู่เลยนะ ยังไม่ลงน้ำเลยนะยังมองเห็นอยู่เลยนะ
อย่างนี้มันเป็นกับดักไง
อืม
ทุกคนมันตัวตันมั่ง อ้าว ทุกคน
ตอนนี้เราจะมาลุ้นกันว่า
มีไหม
มีหรือเปล่าเผื่อจะ
เพราะมันไม่ตึกเลย
เผื่อมันจะได้ตัวพวกจระเข้อะไรขึ้นมา
โอ้โห แล้วจอเข้กูดึงไม่ไหวแล้ว
ฮะ ลูกจระเข้ไง โอ้ยมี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 
เห็นไหม
โอ้มีมีมีอยู่ข้างล่างเต็มเลย
นั่นไง
เต็มเลย
โอ้โห
โอ้โห
น้องตัดไปเปิดน้ำเร็ว
โอ้โห
เดี๋ยวตัดให้ ตัดเชือกครับตา
จัดให้
โอ้เราชอบ
รับทราบหมดแล้ว
โอ้โหเยอะนะทุกคนเยอะเยอะเยอะ
พอได้นะ
เต็มอะเต็มอะ โห ดูซะก่อน
เห็นไหมข้างหน้าบอกแล้วบอกว่าไม่มีอะไรนะ
ไม่มีข้างบนไม่มีฮุบอะไรเลย
เออเนี่ย
นี่ฮะโอ้โหเต็ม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  นี่นะฮะผู้ช่วยอย่างดีเลยไม่ใช่แล้วเสนอหน้าอย่างดี
อ่ะฉีดน้ำให้น้ำออกก่อน
ฉีดน้ำฉีดน้ำเดี๋ยวเราจะทำการ
กวาดขี้ทรายก่อน
อ๋อกวาดขี้ทรายออกก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า วันนี้นะโคมนี้ของเรานะจะได้ปลาอะไรมั่งนะคะ อุ้ยปลาตะเพียนแดงเนี่ยสำหรับเลี้ยงในตู้ปลานี่อย่างดีเลยนะ
เลี้ยงไม่ทันแล้ว ปลาอะไรพี่น้อย
ปลาตะเพียนตะเพียนแดง
ปลาตะเพียนนะครับ
นะคะ มีตะเพียนแดงกับตะเพียนทอง
ตะเพียนขาว
นั่นแหละมันเป็นสีทองไง
หมอนี่ออกไม่ได้นะเฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละตะเพียนทองเนี่ยหางมันไม่แดง
อืมใช่
ถ้าหางแดงมันจะเป็นตะเพียนแดงถ้าหางสีสีขาวๆทองทองสีเหลืองๆก็จะเป็นตะเพียนทอง
ใช่
นี่นะคะ
ก็ตอนใส่ครับ
นี่เลย
ค่อย
อันเนี้ยตะเพียนทองเนี่ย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 สีเหลืองๆเนี่ยอ้าว
น่าเนาะ
กระดีดลงมาซะแล้ว นะคะตะเพียนแดงมันจะหางมันจะเป็นสีแดงกว่านี้นะสีมันจะเข้มกว่านี้นะคะทุกคน นะคะนั่งแกะกันแบบนี้เลย นี่นะคะ ได้เยอะมาก นะคะถ้าเกิดนะคะมันอยู่นะคะเอาขึ้นมาจากน้ำแม่น้ำอ่ะแล้วมาอยู่เงี้ยคือยังไงมันก็น็อกยังไงมันก็ตายนะคะทุกคนไม่ทันอยู่แล้วนะคะ
ไปเนี่ยปลาตัวนี้ด้วย ไปทุ่นดิ
ตอนนี้ก็ปลายังแกะออกไม่หมดเลยนะคะ
หมดแล้ว
นี่นะคะหมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะทุกคนหมดแล้วหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนะคะ
เอาใส่ยางมา
เอาปลาที่เราได้นะคะไปทำอาหารเพื่อเลี้ยงชีพของเรานะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็ได้ปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นะคะ
ได้เยอะอยู่นะพี่นุ้ย
ได้เยอะอยู่นะคะได้เยอะพอสมควร นะคะสำหรับทำอาหารในมื้อนี้นะคะ น่าจะได้ประมาณสองมื้อถึงสามมื้อนะคะ นี่นะคะโอ้โห โอ้โหปลา
ปลาปลา
นะคะอันนี้ก็จะเป็น
ปลาเยอะมาก
อันนี้จะเป็นปลาอะไรอ่ะ
ใช่ไหม ตัวไหน
ปลาแปบหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
ไอตัวใหญ่เนี่ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห นะคะนี่ก็จะมีเฮ้ยอันนี้เป็นปลาขยงนะคะ
มาแข็ง
ปลาขยงปลาขยง
เนี่ย
ปลาขยงนะคะปลาขยง
ตัวเนี่ย ลูกคนครับ
ปลาตะเพียน นะคะ แล้วก็ปลาแปบนะคะ
เนี่ยไอตัวเนี่ย
ถ้าคนไหนนะชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง
เอามึงเหยียบสองตัวเลย นะ
NNKChannel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ๋อ ไม่จับแล้ว